องค์นี้ใช่ไหมครับแม่หงพายที่ว่าลูกศิษย์เอาไปใช้แล้วเอามาคืนกันบ่อยๆอ่ะที่ว่าเขาเห็นกันอ่ะ มันดียังไงอ่ะเนี่ย
เขาบอกว่ามันกวน
มันกวนยังไงอาจารย์รุ่นเนี่ย
ขนาดพระมันยังหลอกเลยอ่ะรุ่นเนี้ย
เหรอ
พระนอนอยู่แล้วไม่ลุกไปบิณฑบาตอ่ะตี 5
แม่หงพายรุ่นเนี่ยนะ
มันเรียกพระเลยอ่ะพระพระตื่นได้แล้วไปสายแล้วไปบิณฑบาต
เหรอ
ขนาดพระยังโดนเลย
แสดงว่าผงชุดเนี่ยอาจารย์ตอนที่อาจารย์ไปพีหามามันเป็นยังไงบ้างอาจารย์
ครั้งแรกเราไปเอาผงเถ้ากระดูกกองฟอนเนี่ยมาจาก ที่สุรินทร์ก่อนได้6 วัด
ครับ
เสร็จแล้วก็กลับเข้ากรุงเทพมาก็ ไปหาในภาคกลางเนี่ย
อืม
ได้มาทั้งหมด200 วัด
ผงเนี่ยนะ
เถ้ากระดูกที่ว่าเผาคนตายเนี่ยไปมา200 วัดน่าจะ200 กว่าด้วย
แล้วตอนที่อาจารย์ไปเอามานี่มันเกิด อาถรรพ์อะไรไหม
จริงๆเขาบอกว่า ห้ามเอาเกิน7 วัด
แล้วที่อาจารย์เอามา
มันแรงตั้งแต่ไอ้6 วัดแรกแล้วอ่ะ
เป็นยังไงอาจารย์ตอนนั้นอ่ะ
เขาก็เจอกันน่ะ
เจอตอนที่พี่เอาผงมาเนี่ยนะ
คือเอาผงมาแล้ววางไว้อย่างเงี้ย แล้วเขาก็เห็นกันมีคนเห็นกัน
เหรอ
แต่เนี้ยเราได้มา200 กว่าวัดแล้วก็เอามาทำเป็นนางพญา
อืม
แม่นางสบายทองรุ่นเนี้ย เสร็จแล้วคนมันเอาไปใช้แล้วมันก็เจอประสบการณ์กันเยอะ
ที่เอามาคืนอ่ะนะยังไงบ้างอาจารย์ที่เอามาคืนอ่ะ
บางคนมันเห็นนู่นเห็นนี่แล้วมันกลัว บางทีก็ เหมือนก๊อกน้ำเปิดเอง
อืม
บางทีก็เสียงเหมือนคนอาบน้ำบางทีบางคนเจอหนักๆโทรทัศน์ปิดเปิดเองก็มี
เหรอ เหรอ ที่ว่าเขาเจอนี่ตอนค้าขายงั้นเรียกคนมาก็ดีแล้วก็มาเจออย่างเงี้ย
คือไอ้ตัวเนี้ยมันแล้วแต่เราใช้เลย
อ๋อ
เลี้ยงมันแล้วก็ขอให้มันช่วยเอา
อืมชื่อแม่หงพายสบายทอง
แม่นางสบายทองเราเรียกอย่างนั้น
เป็น มันเป็นวิชาผงพายโดยเฉพาะเลย
ใช่เป็นนางวิชานางพายแบบ โอ้200 กว่าวัดอะไม่แรงไม่รู้ไปดิ
อืม
ขนาดทหารที่ใต้เอาไปอะ
ครับ
ใส่กระเป๋าเสื้อไว้อะ
อ่า
ลงไปซื้อน้ำแม่ค้าถามไม่ซื้อให้เพื่อนกินด้วยเหรอ
เหรอ รุ่นเนี่ยนะ
ทหารบอกเอ้ยไม่มีผมมาคนเดียว
อืม
แม่ค้าบอกก็นั่นไงนั่งอยู่บนรถนั่นไงขนาดกลางวันนะ
อ่า เหรอโอ้โห แสดงว่ามันมีตัวมีตนฤทธิ์มันน่าดูเลยนะชุดเนี่ย
ถ้ากลัวผีจิตอ่อนอย่าเอาไป
อืม